สวัสดีรอบดึกครับผม พี่น้องป้องปายมื้อนี้ก็เช่นเคยครับพาพี่น้อง หลังจากออกจากป่าจากดอยมาแล้วนะครับพาพี่น้องมานั่งกินข้าวนะครับมื้อนี้ก็มีเมนูผัดเผ็ดกบนะครับ แล้วก็ต้มปลากระพงนะครับ ต้มแซ่บปลากระพงแล้วก็ไข่เจียวนะครับ แล้วก็ผัดผักกระเฉดน้ำนะครับ โอ้มีแต่แนวเป็นตาแซ่บๆพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าวรอบดึกก็มียำไข่เค็มกับไข่เยี่ยวม้านะครับแซ่บๆนัวๆมื้อนี้รังสรรค์อาหารด้วยร้านแซ่บๆทางหนองก้างปลานะครับผมหลังจากกลับมาจากอ่างดอกกายเรียบร้อยแล้วพาพี่พน้องมากินข้าวแซ่บอยู่ฟ้าเทวดาอยากกินน้ำคือเก่าคือเก่านั่นล่ะครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับผมและที่สำคัญขาดบ่ได้เลยนั่นก็คือฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเอาไว้นำกันละกันเด้อครับพี่น้องมีคลิปดีๆเด็ดๆก็จะเอามาสู่พี่ตอนน้องคือเก่าคือเก่านั่นแหละครับ